สังกมาคะใน PubMed Central นะคะซึ่งก็เป็น
ค่ะ
ต้องเรียกว่าเป็น ฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่เกี่ยวกับสุขภาพสาธารณสุขนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มีนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ย ด้านเศรษฐศาสตร์สุขภาพนะคะเขาได้เคยประเมินระบบหลักประกันสุขภาพบ้านเราเนี่ยโดยเรียกว่าเป็น The Great Equalizer ก็คือ เป็นจุดที่ทำให้เกิดความเท่าเทียมอย่างแท้จริงโดยบอกว่าโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคหรือบัตรทองเนี่ยนะคะ สามารถทำให้ คนจนเนี่ยหรือว่าคนที่ฐานะต่างกันเนี่ยแต่ผลของการมีชีวิตรอดแล้วก็โดยเฉพาะกับเด็กๆนะคะที่เพิ่งแรกเกิดเนี่ยทำให้ความสามารถตรงนี้เนี่ยคือเท่าเทียมกันเพราะว่าหลังจากที่มีโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคแล้วตั้งแต่เมื่อปี สองพันหนึ่ง นะคะคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยเขาได้ไป ดูนะคะว่าในจังหวัดที่มีความร่ำรวยแล้วก็ความยากจนที่ต่างกันเนี่ยแต่ว่าผลสุขภาพโดยเฉพาะเด็กเกิดเด็กที่เขาจะดูจากเด็กที่เสียชีวิตเด็กที่รอดมีชีวิตรอดในช่วงเกิดนะคะปรากฏว่ามีความเสมอภาคกันก็คือไม่ได้เสียชีวิตมากอย่างที่เมื่อก่อนเป็นอยู่นะคะทำให้ นักวิชาการที่จาก Harvard ท่านนั้นเนี่ยก็เลยเรียกว่า The Great Equalizer นะคะอันนี้เนี่ยสามารถดูได้จาก PubMed แล้วก็ใน Center of Global Development เนี่ยก็มีหน้าที่เรียกว่า Million Safe นะคะเพื่อที่จะดูเรื่องของระบบหลักประกันสุขภาพผลักดันให้โลกเนี่ยมีหลักประกันสุขภาพเนี่ยเขาก็ได้ยกย่องประเทศไทยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าก็อย่างที่เรารู้กันว่าระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ยมันก็ต้องพัฒนาปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยนะคะแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนนโยบายการล้างไตเมื่อก่อนเนี่ยคุณสังกมาสมัยที่เราเอ่อเป็นหนุ่มเป็นสาวกว่านี้เนาะเราก็ได้ยินมาว่าเรื่องถ้าใครเป็นโรคไตเนี่ยก็จะเป็นโรคที่ทำให้เกิดการเขาเรียกว่าล้มละลายใช่ไหมคะแต่ต่อมาเนี่ยเมื่อระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ยดูแลเรื่องการล้างไตด้วยเรื่องแบบนี้เนี่ยก็ดีขึ้นนะคะแต่ว่าการเริ่มต้นเนี่ยเราใช้ให้เรียกว่าล้างไตทางหน้าท้องก่อนก็คือว่าให้คนไข้ญาติเนี่ยสามารถที่จะล้างไตที่บ้านได้มีน้ำยาส่งไปถึงที่บ้านมีการเรียนรู้กับแพทย์พยาบาลนะคะแล้วก็มาดูแลกันเป็นประจำไม่ต้องมาล้างไตด้วยเครื่องซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าใช้งบประมาณไม่มากแล้วก็เอ่อเรื่องของอัตราการเสียชีวิตอัตราการติดเชื้อเนี่ยแทบไม่ได้ต่างกับเรื่องการล้างไตทางด้วยเครื่องนะคะอันนี้เรียกว่า เอช ดี คือเรื่องล้างด้วยเครื่องกับ พี ดี เนี่ยก็คือล้างไตทางช่องท้องหรือว่าล้างที่บ้านนั่นเองนะคะแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง ในช่วงที่คุณอนุทินชาญวีรกุลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ก็ทำให้โหการล้างไตด้วยเครื่องเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะคะตอนนี้เนี่ยถึงขั้นที่ว่ามันจะกระทบกับงบประมาณถามด้านบวกก่อนเอาด้านบวกเนี่ยมันก็มีเพราะว่าประชาชนก็มีทางเลือกมากขึ้นนะคะเพื่อการเข้าถึงการรักษาไตทดแทนแต่ว่าด้านผลกระทบด้านลบเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจำนวนและอัตราผู้ป่วยเสียชีวิตในระยะ เก้าสิบ วันแรกหลังเริ่มล้างไตด้วย เอช ดี เนี่ยเพิ่มมากขึ้น คือถามว่าทำไมเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพอเวลาคนที่อยู่ในช่วงของ palliative care เนี่ยนะคะเขาก็จะไม่ไม่ตัดสินใจที่จะล้างไตต่อแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันล้างไตด้วยเครื่องได้ก็จะมีบุคลากรทางการแพทย์แนะนำว่าให้ล้างไตด้วยเครื่องสิอะไรแบบนี้นะคะทั้งที่อยู่ในช่วงระยะท้ายของชีวิตแล้วเนี่ย เลือกที่จะล้างไตด้วยเครื่องฉะนั้นเนี่ยก็มันทำให้มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีการ ได้รับเงินสนับสนุนหมายถึงว่าคนที่แนะนำก็คือแพทย์นั่นเองนะคะที่ให้ผู้ป่วยเนี่ยไปล้างไตเนี่ยด้วยเครื่องเนี่ยในช่วงระยะท้ายเนี่ยได้รับเงินหรือไม่นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็พบว่ามันมีการจ่ายเงินจากภาคเอกชนให้แก่แพทย์โรงพยาบาลรัฐที่ส่งผู้ป่วยไปรับฟอกเลือดและแพทย์ผู้ดูแลผู้ป่วยขณะฟอกเลือดเนี่ยคือแม้จะไม่ต้องไปดูเลยนะคะ สองสามพันล้านต่อปีเลยทีเดียวค่ะคุณสังกมาคุณผู้ฟังคะซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะนักวิจัยเขาก็ไปดูนะคะเขาก็พบว่าคือใน
ค่ะ
สเปนเนี่ย คือที่สเปนเนี่ยเขาก็มีปัญหาเรื่องของผู้ป่วยโรคไตเช่นเดียวกันนะคะพอไปดูแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้ามีการให้ข้อมูลอย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ให้ข้อมูลอย่างจริงจังไม่ใช่เลือกเพราะว่าอยากจะให้ไปล้างด้วยเครื่องเพราะจะได้ผลประโยชน์เนี่ยนะคะคนเนี่ยก็จะเลือกที่จะรับการล้างไตแบบเครื่องหรือหน้าท้องเนี่ยพอๆกันประมาณ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็อย่างที่เกาหลีใต้เนี่ยเอออย่างที่ไต้หวันเนี่ยก็จะมีการเหมาจ่ายแบบมีเพดานนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าทำให้เอ่อทั้งสองกลุ่มเนี่ยล้างไตพอๆกันถ้าไม่ใช่สมมุติว่าเป็นการที่ว่าถ้าเราส่งไปล้างไตด้วยเครื่องแล้วหมอได้ประโยชน์เนี่ยนะคะมันก็จะไม่มีความผิดปกติฉะนั้นเนี่ยในสัปดาห์หน้านะคะวันที่สี่พฤศจิกายนเนี่ยคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยจะมีการทบทวนเรื่องนี้อีกครั้งฉันคิดว่าน่าสนใจนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราปล่อยให้เป็นเทรนนี้กลไกทั้งการเบิกจ่ายการปล่อยให้ มีแพทย์ที่เป็นอายุรแพทย์โรคไตเนี่ยนะคะ ไปได้รับประโยชน์จากการส่งคนป่วยเนี่ยไปล้างไตด้วยเครื่องเนี่ยสุดท้ายเนี่ยการที่จะให้ระบบหลักประกันสุขภาพเนี่ยสามารถที่จะดูแลผู้ป่วยแบบที่เรียกว่า The Great Equalizer เนี่ยอาจจะถูกท้าทายอย่างยิ่งนะคะ